กำลังวางอวน เนี่ยวางเสร็จแล้ว อวนวางเสร็จแล้ว กำลังวางอวนอยู่ วางเสร็จแล้ว วางอวนเสร็จแล้ว กำลังฟ้านมานดึงมานกันอยู่ เนี่ยสายมาน <laughs> อัดเข้าไป อัดเข้าไป อันนี้มันอัดเข้าไปเนาะ กำลังเอามานกันอยู่ กำลังสาวมานกันอยู่ จะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะ วาง <laughs> กลางอย่างแรงเลยกะเล็กเนาะ วางกลางอย่างแรงเลยดู ยังฟ้านมานหัวคันไม่เข้าที่ <laughs> หัวคันไม่เข้าที่อะกะเล็ก วางหัวคันไม่เข้าที่ วางกันอยู่ เป็นลมอย่างแรงเลยเนี่ย ไม่รู้จะได้กินไหมเนี่ย รอบบ่ายๆ มาเป็นลมเป็นคลื่น <laughs> หนูฝนมืดมาแล้ว ฝนออก ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเอ้ยเนี่ย ปลายฝนต้นหนาว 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 หนาวก็มีลมก็มีเนอะ กำลังยกลิกกันอยู่ จะวางแล้วก็ไม่ เนี่ยเขาเรียกว่าหน้าหนาว ปลายฝนต้นหนาวของภาคใต้บ้านเรามีสองฤดู ฝนตกทุกฤดูเลยบ้านเรา <laughs> เรื่องฟ้าเรื่องฝนเนี่ยไม่มีแล้งกันแล้วกัน ฤดูฝน ฤดูร้อน ฤดูหนาวก็มี กำลังเอากันอยู่ วางกันอยู่ เดินกันไปนี่ ผู้ยาวเป็นวาเลย แล้วผู้อวน วางเป็นวงกลม กำลังสาวมานกันอยู่ ฟ้านมานหรือว่าฟ้านห่วง มันรูดตามมานที่มารูดแล้วเป็นวงกลมแล้วปลามันจะตักขึ้นมาตามนั้นแล้วก็ ยังเข้ากันอยู่ หลายลำ ค่ำแล้วเนี่ย ลมก็แข็ง คลื่นก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นลมเป็นคลื่น ปลายฝนต้นหนาวของภาคใต้บ้านเรา ที่ภาคเหนือภาคอีสานก็หนาว ภาคใต้ก็หน้านี้ก็หน้าหนาวของกัน ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฤดูกาล
อะไรอะ กำลังตอนดาวยิงเสร็จแล้วไม่ได้ เดี๋ยวบอกกู เดี๋ยวบอกมาบอกผม ฮะ ให้กูมาบอกผม ยิงมาอะ ไม่เกี่ยวกัน เดี๋ยวลงไปก่อน ไม่ได้เลย
กำลังวางหา กำลังวน กำลังเวียนกันอยู่
ฮะ โยงนะ
เราจะได้มาอยู่ไหม
แต่ว่าเกี่ยวไม่ยึดอันนี้ ตาย น้ำจะได้มาออกอันนี้
เย็นเนี่ย
เย็นเนี่ย เกี่ยวไม่ยึดเลยเว้ย
<laughs> อากาศมันเย็นแล้ว อากาศมันเย็น ก็ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมเห็นแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเอ้ย ช่องทำมาหาแดก <laughs> มือใหม่หัดใหม่